อ่า พระราชบัญญัติเนี่ยวิธีการในการปกครองเนี่ย ตั้งขึ้นด้วยเพื่อให้การปฏิบัติราชการปกครองเป็นไปด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมมีประสิทธิภาพเนาะส่วนมากเขาก็จะตั้งขึ้นประมาณนี้นะคะ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม สองห้าสามเก้า อ่าถ้ามีผลบังคับใช้ สิบสี่ อ่าลงราชกิจจานุเบกษาวันไหนคะ อ่าถูกต้องเป็นวันที่ สิบสาม พฤษภานะคะ ย้อนไปวันหนึ่งเนาะย้อนอดีตไปวันหนึ่ง อ่าสามเก้าอ่าลง ลงราชกิจเนาะตัวนี้อ่า ปึ๊บ เขาบอกว่าตัวเนี้ยสาระสำคัญก็คือมันจะเป็นกฎหมายกลางที่ใช้ในการกำหนดขั้นต่ำในการพิจารณาคำสั่งทางการปกครองนะคะ กำหนดขั้นตอนวิธีอุทธรณ์ แล้วก็เพิกถอนขอพิจารณาคำสั่งปกครองใหม่นะคะ แล้วก็กระบวนการบังคับให้เป็นตามคำสั่งปกครองนะคะ เขาบอกว่าขอบเขตของการบังคับใช้เนี่ยของพระราชบัญญัติการปกครองนี้เนี่ย ฐานะบังคับใช้ในฐานะกฎหมายมาตรฐานกลางนะคะ จะมีมาตราเจ้าหน้าที่หมายความว่าบุคคลหรือคณะบุคคลนิติบุคคล ซึ่งใช้อำนาจปกครองในทางอของรัฐบาล ของรัฐนะคะในการดำเนินการอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะทางคำสั่งปกครองนะคะ ตัวนี้มันก็ละเอียดอยู่เนาะมาตราที่ห้าคำสั่งทางการปกครองนะคะตัวนี้หมายถึงการใช้อำนาจตามกฎหมายของเจ้าหน้าที่มีผลการสร้างนิติสัมพันธ์นะคะ อาจจะก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโอนสงวนระงับหรือมีผลกระทบต่อสถานภาพ สิทธิ์ของหน้าที่ของบุคคลนะคะไม่ว่าจะเป็นชั่วคราวหรือถาวรนะคะเช่นการสั่งการอนุญาตอนุมัตินะคะคล้ายๆกันเนาะ ก็จะเป็นคำสั่งทางการปกครองก็จะตัวอย่างเช่นสั่งอายัดทะเบียนรถเนี่ยของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้เนาะ อ่ารูปแบบนะคะรูปแบบของคำสั่งเนี่ย ก็จะมีรูปแบบดังนี้นะคะจะเป็นแบบทำหนังสือด้วยวาทำหนังสือหรือด้วยวาจานะคะ ถ้าจะทำเป็นหนังสือเนี่ยต้องมีรายชื่อผู้ออกคำสั่งพร้อมเดือนปีนะคะแล้วก็ แล้วก็ต้องมีเหตุผลในการออกคำสั่งด้วยคล้ายๆเหมือนใบสั่งนะคะว่าเราขับรถเร็วเกินเก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีเหตุผลนะคะ อ่า เขาบอกว่าแต่ทั้งนี้นะคะเท่าแต่ทั้งนี้นะคะเท่าที่จะทำให้กฎหมายในเรื่องนั้นบรรลุได้เท่านั้นนะคะเขาก็จะบอกว่ามีการอุทธรณ์เนี่ยก็ค่อนข้างละเอียดนะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าย่อเลยนะคะเนี่ยแต่ว่ามันก็ยัง อ่าเขาบอกว่าตอนนี้ได้พูดไปแล้วว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยหมายถึงทั้งข้าราชการหรือพนักงานลูกจ้างนะคะ ที่ปฏิบัติงานประเภทอื่นไม่ว่าจะเป็นแบบ อาจจะแต่งตั้งในฐานะเป็นกรรมการหรือในฐานะอื่นใดนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็น หน่วยงานรัฐก็จะหมายถึงกระทรวงทบวงกรมหรือส่วนราชการที่เรียกอย่างอื่นมีฐานะเป็นส่วนภูมิภาคนะคะ ส่วนท้องถิ่นตัวนี้ก็จะรวมอยู่ด้วยนะคะ บัญญัติอ่า พระราชบัญญัติอ่ะต่อมาจะเป็นพระราชบัญญัติความรับผิดชอบ ความรับผิดความละเมิดของเจ้าหน้าที่นะคะ ปีสามเก้าเหมือนกันนะคะ ตัวนี้น่าจะมีในข้อสอบประมาณสามข้อนะคะถ้าจำไม่ผิดสามหรือสองข้อนี่แหละ เขามีหลักการสำคัญอยู่สองประการนะคะ ไอ้ที่เป็นพระราชบัญญัติความรับผิด ทางละเมิดเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จะมีหนึ่งกำหนดความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ของหน่วยงานที่มีต่อผู้เสียหาย สองก็คือกำหนดความรับผิดชอบของเจ้าหน้าที่ที่มีแต่หน่วยงานของรัฐที่เสียหาย ก็จะมี ความรับผิดชอบของผู้เสียต่อผู้เสียหาย แล้วก็ต่อของรัฐที่เสียหายนะคะ มีอยู่แค่สองประการเท่านั้นนะคะ ก็รายละเอียดมันก็ก็ยิบย่อยนะคะ การยื่นคำร้องนะคะ การเรียกร้องของหน่วยงานของรัฐชดเชยค่าสินไหมเนี่ยแทนฟ้องดีฟ้องศาลมาตราสิบเอ็ดเนี่ย ต้องยื่นคำขอให้เสร็จภายในหนึ่งร้อยสามสิบวันนะคะ แล้วก็อาจจะขยายได้อีกไม่เกินสิบแปดวันนะคะ ถ้าเห็นช้อยนี้มาก็ น่าจะพอคล้ายๆคลับคานะว่าเออได้ยินผ่านหูหรือผ่านตานะคะ อืมตรงนี้ก็ค่อนข้างเยอะเดี๋ยวอ่า ทุกท่านไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมอีกทีนะคะ กรณีเป็นการละเมิดอันไม่ได้เกิดจากการปฏิบัติหน้าที่นะคะ ก็จะแบบจงใจประมาทเลินเล่อไม่ใช่การปฏิบัติงานในหน้าที่อย่างเงี้ย ก็จะเห็นว่าผู้นั้นต้องรับผิดชอบเรียกร้องให้ชดใช้ค่าสินไหมภายในสองปีนะคะ นับตั้งแต่วันที่หน่วยงานรู้นะคะ อ่าก็จะประมาณนี้ อันนี้จะเป็นกฎหมายแล้วเนาะ อ่าตัวนี้จะเป็นที่นำมาให้ทุกท่านดูเนี่ยจะเป็นพระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ตัวนี้ก็น่าจะออกข้อสอบประมาณสามข้อนะคะ เป็นการกำหนดมาตรฐานปฏิบัติตนของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะอ่าถ้าบอกว่า ปฏิบัติตนของประชาชนเจ็ดประการอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ ก็ไม่ใช่เนาะเผื่อมันหลอกมานะคะ เจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะ มาตรงเจ้าหน้าที่ของรัฐเนาะ เผื่อคนออกข้อสอบอ่า คิดเล่น เอาช้อยแบบง่ายๆมาหลอกเราบางคนก็อาจจะผิดนะคะ เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเนาะยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศนะคะ ก็จะอันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และการปกครองระบอบประชาธิปไตยนะคะ โดยมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนาะตัวนี้เหมือนเป็นอ่ามาตรเหมือนเป็นจริยธรรมที่แบบบุคคลแต่ละคนควรถือปฏิบัตินะคะ ของของรัฐหรือข้าราชการอย่างเงี้ย อันที่สองก็จะเป็นอ่ะซื่อสัตย์สุจริตมีจิตสำนึกที่ดีและมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่นะคะกล้าตัดสินอันที่สามก็เป็นกล้าตัดสินใจกระทำในสิ่งที่ถูกต้อง อันที่สี่ก็จะเป็นคิดถึงประโยชน์ส่วนรวมให้มากกว่าประโยชน์ส่วนตัวนะคะ มีจิตสาธารณะนะคะ อันที่ห้าก็จะเป็นมุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานนะคะ เห็นไหมคะว่าจะเป็นเกี่ยวกับในตัวบุคคลเนาะ ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรมไม่เลือกปฏิบัตินะคะ อ่า ข้อสุดท้ายก็จะเป็นดำรงตนให้เป็นแบบอย่างที่ดีและสร้างภาพลักษณ์ให้แก่ที่ดีให้แก่ทางราชการเนาะ อ่า ตัวนี้ตัวนี้เนื้อหาก็จะมีแค่นี้นะคะ ที่เป็นแบบของของรัฐเจ็ดประการเนาะ อ่า มาลองทำข้อสอบกันดีกว่านะคะ มาลองทำแบบทดสอบกันดีกว่าว่าพรบทางมาตรฐานจริยธรรมปีหกสองเนี่ย เขาจะถามประมาณไหนนะคะ อ่า ข้อที่อันถือว่าเป็นข้อที่หนึ่งแล้วกันเนาะ พระราชบัญญัติเนี่ยมาตรฐานทางจริยธรรมปีหกสองเนี่ยมีวัตถุประสงค์ตามข้อใดนะคะ อ่า มาข้อแรกก็บันเทิงแล้วนะคะ ช้อยที่สี่ ช้อยที่สี่จะเป็นตัวนี้นะคะ มันมันตกไปเนาะ อันนี้คือข้อสี่ เขาบอกว่าข้อที่หนึ่งป้องกันการทุจริตและประพฤติชอบในประพฤติมิชอบในวงราชการนะคะ ถูกไหมคะ ข้อสองกำหนดมาตรฐาน ทางจริยธรรมสังคมไทยก็เหมือนจะถูกแต่ยังไม่ตรงวัตถุประสงค์ใช้เป็น หลักสำคัญในการจัดทำประมวลจริยธรรมแห่งหน่วยงานของรัฐนะคะ คือไหมคะตัวนี้คือไหมอันนี้ข้อที่สี่เป็นนกลไกการตรวจสอบรักษามาตรฐานทางจริยธรรมเขาบอกมีวัตถุประสงค์ตามข้อใดวัตถุประสงค์ก็ต้องมีคำว่าเพื่อนำหน้านะคะ อ่าสมมติเนาะเราเติมเพื่อไปเพื่อเป็นนกลไกตรวจสอบอย่างนี้มันก็จะน่าจะแบบ แม่นั่นไปข้อนี้ตอบข้อสามนะคะ เขาบอกว่าตามมาตราที่เจ็ดสิบหกวรรคสามเนี่ย บัญญัติให้รัฐมีมาตรฐานทางจริยธรรมเพื่อให้หน่วยงานของรัฐใช้เป็นหลักนะคะ ใช้เป็นหลักในการกำหนดประมวลจริยธรรมสำหรับเจ้าหน้าที่ในหน่วยงานนั้นๆนะคะ แล้วก็ต้องแบบเหมือนมีเกณฑ์ว่าเต็มสิบเนี่ยต้องไม่ต่ำกว่าหกอะไรเงี้ย จะต้องไม่ปฏิบัติไม่ต่ำกว่าตามมาตรฐานทางจริยธรรมนะคะ อ่าข้อต่อมานะคะเขาบอกว่าหน่วยงานของรัฐใดที่ไม่ได้อยู่ภายใต้พระราชบัญญัติมาตรฐานทางจริยธรรมตัวนี้ก็น่าจำเนาะ ตัวไหนคะ ตัวนี้เลขาธิการสภาความมั่นคงสภาการศึกษา เลขาธิการนายกรัฐมนตรี ข้อหนึ่งเนี่ยจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรอ่ะตัวไหนที่แบบ ไม่น่าจะอยู่ใต้บังคับจริยธรรมอะไรเงี้ย ตอบข้อไหนคะ อ่าตอบข้อสภาผู้แทนราษฎรนะคะเหมือนอ่านอ่านดูแล้วมันก็ไม่ไปกับเพื่อนเท่าไหร่นะคะสภาความมั่นคงสภาการศึกษา ถ้าจะมั่วว่าสภาผู้แทนมีแต่สภาสามสภาแล้วเอาตัวนี้ไม่ได้นะคะก็คือต้องต้องดูความหมายของมันด้วยว่า อ่าตัวนี้อาจจะเป็นแบบเหมือน อ่า เดี๋ยวนะ หน่วยงานของรัฐนะคะที่ที่ไม่ให้เป็นสังกัดรัฐสภามีอำนาจอิสระในการบริหาร งานบุคคลงบประมาณตามระเบียบการบริหารราชการฝ่ายรัฐสภานะคะเขาจะเป็นสภาผู้แทนราษฎรเนาะที่ไม่ได้อยู่ใต้ทะเบียนบังคับเนาะ อ่าต่อมา พรบตัวนี้เนี่ยมาตรฐานทางจริยธรรมปีหกสองเนี่ยกำหนดให้มาตรฐานจะต้องมีการประพฤติอย่างมีคุณธรรมของรัฐกี่ประการอันนี้เป็นตัวย่อ เป็นตัวย่อยของตัวด้านบนที่พูดอีกทีของเจ็ดประการนะคะ อ่าข้อนี้ตอบอันไหนคะกำหนดให้มาตรฐาน ก็ไม่ใช่ตอบเจ็ดประการบอกมาตรฐานจะต้องมีหลักเกณฑ์ อันนี้ เจ็ดประการนะคะในที่บอกเมื่อกี้ก็จะเป็นข้อสามนะคะถูกแล้ว เราก็จะเขวมีสอนอยู่เมื่อกี้นะคะเขาบอกว่ามาตราที่ห้าหลักเกณฑ์การประพฤติอย่างมีคุณธรรมของรัฐมีเจ็ดประการเนาะก็จะอยู่ในหน้าสไลด์สองสไลด์เมื่อกี้นะคะ อ่าต่อไปนะคะข้อใดไม่ถูกต้องเกี่ยวกับเลขาธิการกพนะคะอ้าวเราต้องรู้ความหมายของเลขาธิการกพอยู่นะคะว่าเขาเป็นยังไงนะคะ อ่าเลขาธิการกพเนี่ยเขาบอกว่าข้อที่หนึ่งเนี่ยเป็นคณะกรรมการเป็นกรรมการและเลขานุการ ไหมหรือว่าเป็นรองประธานหรือเป็นปฏิบัติงานธุรการนะคะเป็นอะไรเกี่ยวกับ กรรมการมาตรฐานจริยธรรมนะคะ มีอายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าปีนะคะข้อใดถูกต้องเนาะเกี่ยวกับเลขาธิการกพเนี่ย คำตอบนะคะก็จะเป็นข้อที่หนึ่งนะคะ เป็นข้อที่หนึ่งก็จะเป็นทั้ง กรรมการและเลขานุการ ของคณะกรรมการมาตรฐานจริยธรรมคือเขาเป็นโดยเขาเรียกก็เป็นโดยตำแหน่งนะคะถ้าใครเป็นเลขาธิการกพเนี่ย อ่าเหมือนนายกเนี่ย นายกนะคะเขาเป็นเลขาธิการกพเนี่ยเขาก็จะเป็นกรรมการและเลขาธิการ เลขานุการมาตรฐานโดยโดยโดยตำแหน่งนะคะเขาจะเป็นตัวนี้ โดยตำแหน่งนะคะเขาก็จะเป็นอ่าโดยตำแหน่งของเขาเลยนะคะ อันนี้ก็ไม่ใช่นะไม่ถูกนะคะต่ำกว่าสี่สิบห้าปีนู่นนี่นั่นนะคะ อ่าตัวนี้นะคะก็จะเป็นแบบเหมือนคล้ายๆกันที่เขาที่ที่เก่งมาให้นะคะก็ถามว่าพระราชบัญญัติมาตรฐานจริยธรรมปีหกสองเนี่ยมีวัตถุประสงค์ตามข้อใดเห็นไหมคะ ช้อยมันเหมือนกันกับข้อเมื่อกี้ไหมก็ไม่เหมือนนะคะ มันอ่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะปลายทางมันก็จะคือความหมายว่า จะไอพระราชบัญญัติจริยธรรมเนี่ยมีวัตถุประสงค์ตามข้อใดนะคะ ตามข้อใดเอ่ย เนี่ยมันก็จะมันก็จะไม่หนีนี่เนาะมันจะมีคำว่า เป็นหลักสำคัญในการประมวลผลจริยธรรมหน่วยงานของรัฐก็เหมือนมันสลับช้อยกันนะคะใช่ไหมคะตัวนี้เป็นข้อที่ถูกนะคะอันนี้จ้าจะจำได้อยู่แล้วเนาะ อ่า เห็นไหมคะโจทย์มันเปลี่ยนนิดหน่อยมีกรมขนส่งทางรางนะคะทางรางคือรางอะไรคะรถไฟนะคะอ่ามันเป็นรางรถไฟเนาะ ข้อที่สองเนี่ยเอาข้อไหนคะ เราเพิ่งตอบกันมาไม่หยกๆนะคะคืออ๋อขออภัยโจทย์มันจะคล้ายๆกันนะคะอันนี้ไม่ต้องดูเฉลยก็จะเป็นผู้แทนราษฎรนะคะที่เป็นแบบสสไม่ได้อยู่ใต้บังคับของมาตรฐานจริยธรรมนะคะมิน่านะคะเวลาแบบที่แบบอะไรนะอภิปรายในสภานี่แบบหืมพูดกันมันมากนะคะ เขาไม่ได้อยู่ใต้ข้อบังคับมาตรฐานตัวนี้เนาะ อ่ะข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามอ่านี่ไงมาคล้ายๆกันนะคะ หรือว่ามันอันเดียวกันของจากติวเตอร์มาซ้ำกันนะคะอ่ะทบทวนไปอีกเนาะพรบจริยธรรมกำหนดให้เกณฑ์เจ็ดประการนะคะอ่าโอเคได้ทวนไปหลายๆรอบ อ่าเลขาธิการกพมาแล้วนะคะเมื่อกี้บอกว่าเป็นอะไรนะต้องเป็นเลกรรมการและเลขานุการมาตรฐานจริยธรรมด้วยโดยตำแหน่งนะคะ อ่าทีนี้ข้อที่ห้านะคะข้อใดกล่าวผิดเกี่ยวกับพรบมาตรฐานจริยธรรมเนาะมันอาจจะมีแบบมาข้อใดกล่าวผิดข้อใดถูกต้องอะไรเงี้ยโจทย์มันก็จะไม่หนีนี่นะคะอ่า ข้อที่หนึ่งมาดูกันว่าองค์กรกลางบริหารงานบุคคลขององค์กรอิสระนะคะต้องไม่นำมาตรฐานทางจริยธรรมไปใช้ประกอบ ประมวลจริยธรรมนะคะ อ่านข้อแรกก็ดูว่าจะขัดขัดแล้วนะคะว่าเขาบอกไม่ต้องนำมาตรฐานซึ่งอันที่ถูกก็คือต้องนำมาตรฐานไปใช้ประกอบการประมวล จริยธรรมนะคะ ข้อที่หนึ่งก็คือเล็งไว้แล้วนะคะนี่ติวเตอร์เล็งไว้แล้วว่าข้อข้อหนึ่งเนี่ยมันแปลกๆอยู่หน่วยงานธุรการไม่ใช่สารหน่วยงานของรัฐกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิมีอายุไม่ต่ำกว่าสี่สิบห้าปีก็น่าจะคลับคล้ายคลับคาว่าเหมือนในข้อเมื่อกี้นะคะสภากลาโหมมีจัดหน้าที่ประมวลผลราชการทหารอันนี้ก็ถูกอยู่แล้วสภากลาโหมเนี่ยเขาก็ต้องมีการหน้าที่การจัดประมวลเนาะจริยธรรมของข้าราชการทหารหรือข้าราชการพลเรือนที่เป็นอ่ะ ภรรยาสามีที่ของราชการทหารนะคะที่อยู่ในกระทรวงกลาโหมนะคะเขาก็ต้องมีหน้าที่อยู่แล้วเนี่ยแล้วก็งงว่าอ่ะอย่างน้อยมันก็ต้องมีแบบถูกด้วยกันสองข้ออะไรเราต้องมาดูอีกว่าไม่ต้องนำเนี่ยคำนี้นะคะมันเป็น keyword ของเรานะคะเราก็จัดเลยนะคะเป็นข้อที่ เป็นข้อที่หนึ่งนะคะ ที่เขากล่าวผิดเนาะอ่าต่อไป โดยทั่วไปนะคะ คณะกรรมการทางจริยธรรมเนี่ยเขาทบทวนมาตรฐานเมื่อใดกี่ปีดีนะอะไรเงี้ยแบบเหมือนกรรมการเขาจะทบทวนของเขาเองนะคะ กี่ปีดีคะ ตัวนี้ถ้าใครไม่เคยอ่านผ่านตาก็จะไม่สามารถแบบตอบได้นะคะแบบสองสามสี่ห้าให้ช้อยมานะคะ บางคนก็ตอบตามวันเกิดตัวเองหรือเลขคู่เลขคี่นะคะ มีโอกาสถูกไหมคะ น่าจะมีโอกาสถูกแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ มีสี่ช้อยนะคะ ข้อที่หกนะคะ ข้อนี้นะคะตอบว่าทบทวนทุกห้าปีนะคะ จำไว้เด้อใครไม่จำก็จะตอบข้อสอบข้อนี้ไม่ได้นะคะ เผื่อเขาออกเนาะ อ่า ทบทวนทุกห้าปีนะคะ อ่า ต่อข้อต่อมานะคะ เขาบอกว่า ข้อใดไม่ใช่กรรมการจริยธรรมโดยตำแหน่ง อ่า เห็นไหมคะ ที่ติวเตอร์พูดไปเมื่อกี้ว่า เขาเป็นโดยตำแหน่งอ่ะ อยู่ดีๆเขาก็ได้เป็น เนื่องจากเขาเป็น อ่า เลขาธิการกพ เขาต้องเป็นกรรมการและเลขาธิการของสำนักจริยธรรมใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวมาดูก่อน ผู้แทนจากคณะข้าราชการพลเรือน ผู้แทนจากคณะอุดมศึกษาทางการศึกษา ผู้แทนจากข้าราชการตำรวจ อ้าว บันเทิงอยู่แล้วข้อนี้ โดยตำแหน่งเนาะ นี่ผู้แทนอุดม สังเกตดูว่าอุดมศึกษากับการศึกษาเนี่ยมันมาด้วยกันไหมคะ อ่า มันก็มาด้วยกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันนะคะ ตัวนี้ข้าราชการตำรวจ อ่ะ ก็เริ่มจะงงแล้วว่า อ้าว จะเป็นตำรวจหรือเขาบอกว่าไม่ใช่กรรมการเนาะ จะเป็นตำรวจหรือข้าราชการพลเรือนอย่างเงี้ย อ่า จริงๆวิธีวิหลักคิดนะคะ ก็คือว่ากรรมการอ่ะที่เขาจะใช้ในมาตรฐานจริยธรรมเนี่ย หนึ่งในนั้นมันก็ต้องมีตำรวจอยู่แล้วเนาะ พูดถึงว่าเขาจะบอกว่า เขาจะให้เป็นโดยตำแหน่งก็คือผู้กำกับอะไรเงี้ย เขาจะเขียนว่าผู้กำกับเลยนะคะ ใคร ซึ่งใครจะเป็นก็ช่าง แต่ว่าก็คือถ้าใครมานั่ง มานั่งเป็นตอนนั้นเนี่ย ผู้กำกับใช่ไหมแบบที่สูงสุดเนี่ย ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรแห่งชาติอะไรเงี้ย ผู้ ผู้กำไม่ใช่ไม่ใช่ สำนักผู้อำนวยการสำนักงานตำรวจแห่งชาติอะไรเงี้ย เขาก็จะใช้ตัวนี้ ใครมานั่งก็จะเป็นโดยตำแหน่งนะคะ ส่วนพลข้าราชการพลสามัญเนี่ยก็สามารถแบบ เกษียณได้ย้ายได้เหมือนเหมือนเป็นเจ้าภาพนะคะ ในการกำหนดมาตรฐานจริยธรรมก็ก็ไม่เอาเขานะคะ ข้อนี้ที่ไม่ใช่ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ เขาอาจจะเป็นเป็นโดยชื่อของเขาอยู่แล้วนะคะ ไม่ได้เป็นโดยตำแหน่งเนาะ อ่ะ ข้อต่อมา มาตรฐานทางจริยธรรมนะคะ คือหลักเกณฑ์ในการประพฤติปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ยกเว้นข้อใดนะ ตัวนี้ก็เหมือนจะแบบเหมือนจะง่ายไหมก็ก็ก็ง่ายอยู่นะอะไรเงี้ย ยกเว้นข้อใดคะกล้าทำในสิ่งที่ถูกต้องและชอบธรรมอ่าอันนี้ก็เหมือนจะถูกแสวงหาความรู้ตลอดเวลาก็เหมือนจะใช่ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีก็เหมือนอีกมีจิตสาธารณะอ่ะเอาอันไหนดีล่ะทีนี้เขาบอกอ่าโจทย์เขาบอกว่ายกเว้นเนาะยกเว้นข้อใดหลักเกณฑ์การประพฤตินะคะประพฤติอย่างมีคุณธรรมเนาะอ่ะสังเกตดูว่าการกล้ากระทำในสิ่งที่ถูกต้องเนี่ยเป็นความประพฤติไหมคะโอเคเป็นความประพฤติเนาะอ่าดำรงตนเนี่ยเป็นแบบอย่างที่ดีนะคะก็เป็นความประพฤติเช่นเดียวกันมีจิตสาธารณะอ่าก็เป็นความประพฤติแต่ที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ก็คือตามมาตราห้านะคะบรรทัดที่สามเนี่ยเขาก็บอกว่าแสวงหาความรู้ตลอดเวลานะคะตัวนี้จะเป็นยกเว้นยกเว้นเนี่ยเหมือนแบบมันเขาบอกมันเป็นเหมือนนามธรรมนะคะแบบแสวงหาความรู้ตลอดเวลาเนี่ยถ้าพวกกระทำมีจิตสาธารณะเนี่ยมันก็จะเป็นตัวตัวที่บ่งบอกว่าปฏิบัติอย่างมีคุณธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะอ่าข้อที่เก้านะคะกรรมการจริยธรรมเนี่ยมีหน้าที่และอำนาจตามพรบเนี่ยยกเว้นข้อใดนะคะอ้าวคำถามก็มาอีกแล้วนั้นเราก็ต้องรู้หน้าที่ของตัวคณะกรรมการมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยว่าเขามีหน้าที่อะไรนะคะตัวไหนดีคะเรื่องคณะกรรมการเนี่ยเขามีหน้าที่อะไรเนาะมาดูคร่าวๆว่าให้คำปรึกษายุทธศาสตร์ต่อรัฐมนตรีตัวนี้ก็แลดูแบบไม่ใช่เป็นหน้าที่เขาเนาะไม่ใช่เป็นหน้าที่เขาเนาะแล้วก็ปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่คณะมอบหมายแต่เป็นหน้าที่อยู่แต่ว่าเขาอ๋อเขาตอบว่ายกเว้นนะคะอ่าติวเตอร์ก็จะเบลอแหละเขาบอกว่ายกเว้นข้อใดให้คำปรึกษายุทธศาสตร์มาตรฐานต่อรัฐมนตรีอันนี้ก็ถูกนะคะถูกปฏิบัติหน้าที่อื่นตามรับมอบหมายนี่ก็คือถูกอยู่แล้วเป็นข้อสุดท้ายของหน้าที่ของเขานะคะจะมีจะมีข้อนี้ตรวจสอบรายงานประจำปีของหน่วยงานของรัฐนะคะก็ถูกนะคะข้อที่ไม่ถูกก็คือจัดทำประมวลผลจริยธรรมนะคะมันต้องเป็นจัดทำประมวลมาตรฐานนะคะมันขาดคำว่ามาตรฐานไปคำหนึ่งเนาะมันก็เลยแบบชีวิตเปลี่ยนนะคะอ่าต่อไปข้อที่สิบนะคะหน่วยงานของรัฐต้องดำเนินการในเรื่องใดเพื่อเป็นการรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะหน่วยต้องอ่าก็บอกว่าเพื่อเป็นการรักษาจริยธรรมของเจ้าหน้าที่ของรัฐนะคะข้อนี้ก็จะตอบว่าเป็นการกำหนดผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับการรักษาจริยธรรมประจำหน่วยงานของรัฐนะคะแต่เราเล็งไว้ก่อนเนาะข้อนี้ให้ความรู้แก่ประชาชนอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค อันนี้ไม่ใช่เป็นการรักษาจริยธรรมเนาะหมายถึงแบบไม่ไม่ไม่ถูกนะพยายามประมวลจริยธรรมให้สอดคล้องตามหลักยุทธศาสตร์อันนี้ก็กว้างไปกำกับดูแลกระบวนการรักษาจริยธรรมก็กก็กว้างไปนะคะ เพื่อเป็นการรักษาก็คือกำหนดให้มีผู้รับผิดชอบเกี่ยวกับประจำหน้าที่หน่วยงานของรัฐนะคะ ก็มีคำว่ารัฐด้วยกันเนาะมีคำว่ารัฐมาสองสองสองที่นะคะ